โอเค ค่ะ ก็สวัสดีเป็นทางการนะลูกวันนี้นะคะ ชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราก็มาพบเจอกันในซูมนะคะ อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งตามความสะดวกของนักเรียนและก็ผู้ปกครองด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูขอแชร์สไลด์ก่อนนะ นักเรียนเห็นไม่เห็นสไลด์ยังไง ให้เปิดไมค์บอกคุณครูได้นะ หนูเห็นสไลด์คุณครูไหมคะ ตอบคุณครูคนหนึ่ง
ยังไม่เห็นอ๋อถูกแล้วค่ะ
อ่า
เห็นแล้ว
โอเค เห็นแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะลูก นะคะ วันนี้ชั่วโมงภาษาไทยนะคะ เราก็จะมาเจอกันตามแผนการสอนเนี่ยคุณครูสอนไปแล้วก็ให้งานนักเรียนไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันอยู่หน่วยที่3แล้วนะคะลูก นะ เรื่องของการเขียนตามจินตนาการนะคะ สไลด์มันอาจจะเร็วนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูจะกลับให้ถ้าหนูไม่ทันนะ เดี๋ยวย้อนไปให้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ วันนี้เห็นสไลด์แล้วก็คงจะรู้ว่าเราจะเรียน เรื่องอะไรนะคะคุณครูขอใช้หน้านี้แล้วกันเนาะงั้นน่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะ มาเรียนเรื่องของ การแต่งเรื่องตามจินตนาการนะคะ นักเรียนเคยแต่งมาแล้วตอนป.3 จำได้ไหมคุณครูให้แต่งหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ คุณครูให้นักเรียนแต่งหลายเรื่องเลยนะคะ นักเรียนก็แต่งได้เก่งมาก ทีนี้ป.4 เนี่ยก็ยังมีการแต่งอยู่นะคะ การเขียนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็จะให้แต่งเรื่องตามจินตนาการ แล้วก็เราก็จะได้อะไรบ้างจากการเรียนในวันนี้นะลูก วันนี้นะคะ นักเรียนก็จะคาดคะเนนะคะ จากเรื่องที่อ่านได้นะคะ ตอนนี้ได้อ่านเรื่องอะไรบ้าง ตอนนี้อ่านเรื่องอะไรไปบ้างในหนังสือ เปเป้ตอบครูปุ้มหน่อย
ยังไม่ได้หนังสือ
อ้าวยังไม่ได้หนังสือขอโทษยายไหมได้หนังสือแล้วยายไหมตอบ
เรื่องการ ผจญภัยของสุสาคร
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
สนุก แล้วก็หนูถอดความจากบทละครออกมา แล้วก็มาตอบคำถามครูได้ไหม ได้ไหมยายไหมได้นะไม่ยากเกินไปนะคะวันนี้ก็เช่นกันนะลูกนะเรื่องที่เราจะเขียนนะคะ
ได้ค่ะ
ก็คือเราจะคาดคะเนจากเรื่องที่เราอ่านนะคะโดยให้เหตุผลประกอบแล้วก็เราสามารถเขียนเรื่องตามจินตนาการได้นะคะ นะทีนี้เรามาดูซิว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนดูนะคะลูกจินตนาการหมายความว่าอะไรน้องนิ้งจินตนาการของน้องนิ้งคืออะไรลูก คำว่าจินตนาการของน้องนิ้งคืออะไรลูก
คือ จินตนาการคือความคิดสร้างสรรค์นะคะ
จินตนาการคือความคิดสร้างสรรค์เก่งมากน้อง พานุวัฒน์ โฟก น้องโฟกตอบครูปุ้มหน่อย
ครับ
ความจินตนาการของน้องโฟกคืออะไรลูก
คือความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นในด้านของศิลปะครับ
อ๋อนะคะ หลายคนก็หลากคำตอบนะคะแต่ส่วนใหญ่นักเรียนบอกว่าคือความคิดสร้างสรรค์นะคะมันก็ส่วนหนึ่งนะลูกนะนักเรียนดูนะคะจินตนาการเนี่ยเห็นไหมหัวลูกศรคุณครูหันไปทางนี้แสดงว่าจินตนาการหมายถึงอะไร หมายถึงความคิดเชื่อมโยงกับประสบการณ์เราเคยมีประสบการณ์เรื่องใดๆบ้างนะคะตั้งแต่นักเรียนเล็กจนโตเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างนะคะในประสบการณ์วัยเด็กประสบการณ์ในตอนป.1 ตอนอนุบาลตอนป.1 ป.2 ป.3 ตอนนี้เราอยู่ชั้นป.4 นะคะเป็นการคิดเชื่อมโยงว่าสิ่งที่เกิดมาแล้วเนี่ย เราได้รับประสบการณ์อะไรบ้างนะคะ มา นอกจากความคิดเชื่อมโยงแล้วนะคะความจริงจากอดีตสู่อนาคตนะคะเราได้รับรู้อะไรมาบ้าง <coughs> ขอโทษนะคะ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นยังไงนี่คือจินตนาการเหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วจินตนาการก็จะต้องเชื่อมโยงเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกันได้นะคะแล้วก็เป็นมิติสัมพันธ์เดียวกันนะ ทีนี้เรามาดู ว่า ถ้าเราจะเขียนเล่าเรื่องจากภาพ เราเขียนเล่าเรื่องจากภาพมาแล้วตั้งหลายหลายเรื่องใช่ป่ะ ใช่ไหมคะเปเป้
เขียนตอนไหนอะ
เปเป้เคยเขียนเล่าเรื่องจากภาพไหมลูก
เขียนเล่าเรื่องจากภาพอย่างนั้นหรือ
เคยเขียนไหมเคยเขียนไหมตอนป.3 เคยเขียนไหม ครูปุ้มเคยให้เขียนไหม
เล่าเรื่องจาก
ครูปุ้มก็เคยให้เขียนเล่าเรื่องจากภาพนะเราก็เขียนกันสนุกเลยโดยใช้อะไรคะเปเป้
เล่าเรื่อง
ใช้จินตนาการที่คุณครูพูดไปใช่ไหม
ฮะ
เราเขียนเล่าเรื่องจากภาพเนี่ยเราใช้จินตนาการใช่ไหมลูก
ครับ อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่โอเคนะเปเป้บอกเรียกจังเลยเรียกเปเป้เนี่ยนะโอเคไม่เป็นไรเปเป้ปิดไมค์ก่อนนะทีนี้เราจะเขียนเล่าเรื่องจากภาพเราจะเขียนยังไงนะคะ การเขียนเล่าเรื่องจากภาพเนี่ยเมื่อกี้คุณครูพูดถึงจินตนาการนะคะเราเห็นภาพปุ๊บเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ร่วมกับจินตนาการที่เรามีนะคะภาพที่เราเห็นนะคะจะเกิดจินตนาการอะไรบ้างนะคะไปเชื่อมโยงกันนะคะว่าเราเคยได้เห็นภาพนี้ไหมมันเคยผ่านหูผ่านตาเราหรือเปล่านะคะแล้วเราก็มาดูรายละเอียดจากภาพเป็นพื้นฐานเมื่อไหร่ที่เราเห็นภาพนะคะเราก็จะดูจากภาพเป็นพื้นฐานแล้วก็นำเรื่องราวเนี่ยมาเขียนให้เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันนะคะเป็นยังไงนะเป็นยังไงมาดูซิ หลักการเขียนเรื่องจากภาพนะคะมีหลักการอยู่ว่าหนึ่งให้ดูวงกลมตรงกลางนี้นะลูก ให้ดูภาพนะคะให้ดูภาพ ดูภาพเป็นหลัก พอดูภาพแล้วใช้จินตนาการวนตามเข็มนาฬิกาเลยนะลูกใช้จินตนาการย้อนอดีตหรืออนาคตเชื่อมโยงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แล้วก็สร้างความคิดขึ้นมาพอเราเห็นภาพปุ๊บเราก็เอ๊ะเราจะเขียนว่ายังไงดีนะนึกถึงประสบการณ์เดิมแล้วก็ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ว่าเราจะสร้างยังไงนะคะ ลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องอะไรควรจะเกิดก่อนหลังนะคะนี่คือหลักการนะลูกนะ แล้วเราก็ลงมือเขียนเริ่มจากเหตุที่มันเกิดก่อน แล้วสุดท้ายมันเป็นยังไง พอได้ใจความสำคัญเนื้อเรื่องครบถ้วนตามภาพที่ได้นะคะเราก็จะมาเขียนตั้งชื่อเรื่อง นะ โอ้เปเป้หาวและใกล้จบแล้วเปเป้ใกล้จบแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณครูเน้นเสมอคือให้นักเรียนเขียนให้อ่านให้ง่ายนะคะแล้วก็เว้นวรรคตอนให้ชัดเจนนะคะหลายคนเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแทบจะเขียนสวยทุกคนเลยเพราะถ้าไม่สวยครูให้ลบใช่ป่ะ แอบยิ้มนะมีคนแอบยิ้มไม่สวยครูให้ลบอีกเดี๋ยวนะคะก็อันนี้คือหลักการทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะคุณครูมีตัวอย่างให้ ตัวอย่างการเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะนักเรียนดูองค์ประกอบในภาพนี้ก่อนเมื่อกี้ครูบอกว่าให้ดูภาพก่อนใช่ไหม ดูภาพก่อนใช่ไหมคะ พอดูภาพแล้วให้ใช้จินตนาการเชื่อมโยงเรามาดูภาพนี้แล้วใช้จินตนาการเชื่อมโยง เห็นไหมมีอะไรบ้างในภาพ มีอะไรบ้างมีก้อนเมฆเห็นไหม มีอะไรเนี่ย snowman เหมือน snowman เลย เหมือนพินอคคิโอผสมกับ snowman เนาะ มีจมูกยาวๆคล้ายๆโอลาฟด้วยใช่ป่ะ ตัวอะไรไม่รู้เนาะ แล้วก็มีเด็กๆ2คนมีสุนัข1ตัว อันนี้คืออะไร ดอกไม้หรือเปล่าคืออะไรอ่ะ เราก็ได้องค์ประกอบของภาพแล้ว พอได้องค์ประกอบของภาพต่อไปเราจะทำอะไรน้องโฟกตอบครูปุ้มหน่อย พอเราดูองค์ประกอบของภาพแล้วเราจะทำอะไรต่อลูก เราทำอะไรต่อคะ น้องโฟก
เราจะดูกัน
เราก็จะสร้างองค์ความคิดของเราใช่ไหม
เราจะ
คิดใช้จินตนาการกับอะไรลูก
ใช่ครับ
ใช้คิดจินตนาการของตัวเองบวกกับภาพที่เราเห็นใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จแล้วทำยังไงต่อยายไหม
ใช่ครับ
ทำยังไงต่อสร้างองค์ความคิดขึ้นมาแล้วทำยังไงต่อลูก
สร้างลำดับ เรื่องราวขึ้นมา
ลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องใช่ไหมคะว่าในภาพเนี้ยภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันควรจะเกิดอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะคะ ต่อไปทำไงต่อน้องนิ้ง เริ่มลงมือทำอะไรคะน้องนิ้ง
ไป เขียนความค่ะ
เขียนเล่า เขียนเล่าความว่าความคิดว่าความคิดที่เราสร้างขึ้นมาในจินตนาการทั้งหลายเนี่ย
จากภาพ
มันเป็นเรื่องราวอย่างไรบ้างสุดท้ายน้องเค้กอยู่ด้วยแต่ว่ามันล้นจอครูปุ้มไปน้องเค้กบอกครูปุ้มหน่อยน้องเค้กเปิดไมค์ตอบครูปุ้มเมื่อเราเขียนเล่าความเสร็จแล้ว เราต้องทำยังไงคะน้องเค้ก น้องเค้กยังอยู่ไหม น้องเค้กยังอยู่ไหมลูก เค้กอยู่เปล่าครูปุ้มไม่เห็นจอ อยู่ไหมคะ
นี่ค่ะ
อ๋อทำไงต่อลูก โอเคนะคะอ่ะเราก็เขียนชื่อเรื่องใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูเรื่องนี้ลูก เรามาดูเรื่องนี้นะคะตัวอย่างการเขียนเล่าเรื่องจากภาพเรื่องนี้เขาตั้งชื่อเรื่องแล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันคล้องจองกับเนื้อเรื่องไหมนะ หนูดูนะคะเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังก็ได้เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าฤดูหนาวที่ผ่านมาฤดูหนาวผ่านมาอีกครั้ง นาทีกับลดา นี่ชื่อนี้เขาสร้างขึ้นมานะลูกตามจินตนาการ รู้สึกดีใจที่คุณพ่อนะมีคุณพ่อไหมในเรื่องในภาพมีคุณพ่อไหม มีไหมคะ ไม่น่าจะมีเนาะแต่เขาใช้จินตนาการไงลูกเห็นไหมดีใจที่คุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นโอ้ ไปถึงญี่ปุ่นเลยภาพนี้นะ นาทีและระดารู้สึกตื่นเต้นมากเห็นไหมคะอันนี้เขาเริ่มเกริ่นเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อมาย่อหน้าที่สองเขาก็จะพูดถึงเนื้อเรื่องและ หิมะขาวโพลนที่อยู่บนพื้นเขาจินตนาการว่าตรงนี้คือหิมะทั้งนั้นเลยเพราะว่าทำไมถึงเป็นหิมะ เพราะตรงนี้ก็คือตัว snowman ใช่ไหมคะที่เขาแต่งตัวให้นี่คือ snowman หิมะขาวโพลนอยู่บนพื้นทำให้นาทีกรดาตื่นตาตื่นใจ กับสิ่งแปลกใหม่ที่พบเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตโหตื่นเต้นมากเป็นครูถ้าเห็นหิมะครั้งแรกก็ตื่นเต้นไม่เคยเห็นเหมือนกัน โฟเคยเห็นยังหิมะ
ยังครับ
ยังเลยถ้าเราได้เห็นครั้งแรกคิดว่าเราจะตื่นเต้นแบบนาทีกับระดาป่ะ ก็น่าจะตื่นเต้นเนาะก็น่าจะตื่นเต้นนะคะอ่ะต่อไปเขาบอกว่าแม่บอกว่า
ตื่นเต้น
บ้านเราฤดูหนาวเพียงระยะเวลาสั้นๆไม่ทำให้เกิดหิมะแสดงว่าเขาอยู่ในทวีปในโซนเอเชียเราหรือเปล่าเนี่ย อะนักเรียนคิดว่ามันไม่น่าจะมีหิมะได้ทั้งปีขนาดนั้นใช่ไหมคะนาทีกับลดานะคะขออนุญาตแม่ปั้นตุ๊กตาหิมะ เหมือนที่ เห็นเด็กๆปั้นจากภาพทางโทรทัศน์นะเห็นไหมเขาอยู่ไกลถึงประเทศญี่ปุ่นเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยแน่แล้วเมื่อกี้บอกแล้วว่าเขาไปญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะนั้นอยู่ในญี่ปุ่นนี่อยู่ในทวีปเอเชียนะลูกนะอยู่ในโซนเอเชียแต่ญี่ปุ่นเขามีหิมะนะเราไม่มีหิมะนะคะ แล้ว เขาก็บอกต่อว่า เขาช่วยกันปั้นเป็นตุ๊กตาหิมะตัวใหญ่ ช่วยกันตกแต่งผ้าพันคอและหมวกเห็นไหมสิ่งที่เขาพูดในเนื้อความนี้นะคะอยู่ในรูปภาพหมดเลย ทำให้ตุ๊กตาหิมะคล้ายคนที่มีชีวิตนะคะเนี่ยทุกอย่างที่อยู่ในภาพเขาเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็เติมจินตนาการเข้าไป สุดท้ายเขาก็บอกว่าความประทับใจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้หัวใจของนาทีกับลดา พองโตอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เห็นไหมพอเราอ่านแล้วมันจะทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นไงลูก น้องนิ้งความรู้สึกมันจะเป็นไงคะอ่านเรื่องเนี้ย เรื่องนี้เขาตั้งชื่อเรื่องว่าวันแสนสุขเห็นไหมคะเขาคงมีความสุขจริงๆ กับภาพนี้ค่ะที่เขาเล่าออกมาเขาเลยตั้งชื่อเรื่องว่าวันแสนสุข เห็นไหมว่าชื่อเรื่องเนื้อเรื่องและก็ภาพมันทำไมคะลูก มันสัมพันธ์กันใช่ไหมน้องนิ้งตอบครูปุ้มหน่อย ว่าฟังเรื่องนี้แล้วที่คุณครูอ่านให้ฟังเนี่ย ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ที่เขาเล่าเรื่องจากภาพเนี่ยน้องนิ้งฟังแล้วเป็นไงถ้าน้องนิ้งเป็นคนที่ได้เล่าเรื่องนี้แล้วเพื่อนจะรู้สึกยังไงน้องนิ้งคิดว่ายังไง
เพื่อนอาจจะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ
ใช่เห็นไหมถ้าเราเขียนให้เพื่อนรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เพลิดเพลินไปกับเรื่องที่เราอ่านนี่คือการเขียนเล่าเรื่องจากภาพที่ดีนะคะเพื่อนจะฟังเราจนจบ เพราะนั้นนะคะใครมีคำถามกับตรงนี้บ้าง หลักการเขียนเรื่องจากภาพ คิดว่าพอเขียนได้ไหมลูก คิดว่าพอเขียนเรื่องจากภาพได้ไหม ยายไหมทำไมใส่หน้ายายไหมใส่หน้าใส่ครูปุ้มทำไมเนี่ยฮะ
ได้ค่ะ
อ่ะ คุณครูมีภาพหนึ่งภาพให้นักเรียนลองเขียนดู มีอะไรบ้างในภาพนี้ไหนลองตอบคุณครูคนละหนึ่งข้อ อ่ะไล่เลยเปเป้
โควิด เชื้อโควิด
เปเป้บอกโควิดเยี่ยมยายไหม
หนูยัง
ยายไหมว่าไงลูกมีอะไรในภาพนี้คะช่วยกันเร็ว
เขากำลังล้างมือ
เด็กกำลังล้างมือต่อไปน้องโฟก
มีเลข3อยู่เหมือนกล่อง
ไหนลูกอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เนาะน่าจะเป็นกล่องอะไรหนูคิดว่า
ตรง น่าจะเป็น อะไรบางอย่าง
กล่องเก็บโควิด กล่องเก็บโควิด
ก็ จะเก็บไว้ทำไมล่ะเปเป้
ลองเก็บโควิด
เขาอยากให้หายไป มันจะอาจจะเป็นกล่องของขวัญหรืออะไรสักอย่างได้ไหมลูก ก็ได้นะก็ได้นะคะแล้วแต่จินตนาการที่หนูมองนะคะกับ
น่าจะเป็น
เรื่องราวในอดีตที่หนูเคยเจอนะคะน้องนิ้งน้องนิ้งบอกครูปุ้มในภาพนี้อะไรอีกที่น้องนิ้งเห็น
นาฬิกาค่ะ
น้องนิ้งเห็นนาฬิกาคือตรงนี้ใช่ไหมลูก โอเค
ใช่ค่ะ
น้องเค้กต่อไปน้องเค้ก น้องเค้ก น้องเค้กเห็นอะไรบ้าง น้องเค้กเห็นอะไร น้องเค้กหายอีกแล้วน้องเค้กน้องเค้กครูปุ้มไม่ได้ยินน้องเค้กเลยน้องเค้กอ่ะ อ๋อน้องเค้กหายไปแล้วมีนนท์อันนี้ไงน้องเค้กยังอยู่นี่ ฮัลโหล เค้กกับนนท์ นนท์กับเค้ก มาทีหลังไม่เป็นไรนะลูกนะ พอดีคุณครูเพิ่งเห็นมันเพิ่งโชว์ว่ามีอีก2คนที่คอยอยู่นะคุณครูสอนไปเลยไม่ได้ทันมองนะลูกนะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวครูจะแปะไว้ในลิงก์ในโน้ตนั่นแหละคลิปวันนี้นะ ทีนี้เมื่อกี้เพื่อนบอกแล้วว่าวันนี้มีเชื้อโรคมีเด็กผู้หญิงกำลังล้างมืออยู่ที่อ่างนะคะแล้วก็มีกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งมีนาฬิกา ภาพที่นักเรียนเห็นวันนี้นะคะคุณครูให้เขียนอะไรลูก เขียนเล่าเรื่องจากภาพ พร้อมตั้งชื่อให้สัมพันธ์กับภาพ ความยาวไม่น้อยกว่า7บรรทัดนะคะ โอเคนี่คือภาระงานของหนูวันนี้นะถ้าหนูไม่เข้าใจนะคะนักเรียนถามคุณครูในไลน์ได้นะคะหรือมีใครจะถามในชั่วโมงเลยไหมมีไหมคะ การเขียนเรื่องจากภาพเราเขียนกันมาหลายรอบแล้วเนาะ แต่ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปดูนะลูกนะในสไลด์นี้นะคะ สไลด์นี้นะคะหลักการเขียนเรื่องจากภาพว่าหนูจะเขียนได้ยังไง นะคะ นะแล้วก็ดูตามตัวอย่างได้ว่าเอ๊ะเรื่องนี้เขาเขียนได้ยังไงเขาถึงจะเขียนแล้วน่าอ่านเขียนแล้วน่าสนใจ นะน้องนนท์ได้ยินครูปุ้มยัง ได้เข้ามายังเนี่ย มีนนท์แล้วก็ เนี่ยน่าจะป้าโบเนี่ยน้องเค้กเนี่ย อาจจะยังคอยอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค อันนี้คือภาระงานของหนูนะคะ เข้าใจหรือยังวันนี้เรื่องอะไรเราเรียนกัน น้องนิ้งเราเรียนเรื่องอะไรลูก
เขียนเรื่องจากภาพค่ะ
ตามจินตนาการใช่ไหมคะใช้จินตนาการนะลูกนะโอเค อ่ะ พร้อมทำยัง พร้อมแล้วทำงานทุกครั้งเขียนวันที่เขียนตัวเลขไทยนะคะทำงานให้เรียบร้อยเหมือนตอนที่อยู่กับคุณครูป.3 ยังไงป.4 ก็ต้องเรียบร้อยอย่างนั้นนะบางคนนี่มาอิเละเขกขะมาเนี่ยเห็นแล้วจะเป็นลมเลยครูปุ้มนะ เดี๋ยวภาพนี้หนูไปดูได้ในไลน์นะลูกนะ นะคะหนึ่งครูแปะไว้ในโน้ตในกลุ่มไลน์หนูไป stop ดูได้แล้วก็หนูก็ไม่ต้องวาดรูปนะลูกนะหนูเขียนเรื่องมาเลยนะคะเขียนคำสั่งนะคะคำว่าความยาวไม่น้อยกว่า7บรรทัดหนูก็ไม่ต้องเขียนแต่หนูให้รู้ว่าไม่น้อยกว่า7บรรทัดนะคะ7บรรทัดพอดีได้ไหมได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่า7บรรทัดนะคะมากกว่าได้ไม่เกิน10นะคะกำลังดีนะคุณครูจะได้อ่านให้เดี๋ยวจะคอยอ่านนะเดี๋ยวไปดูต่อในโน้ตนะลูกนะถ้าหนูยังไม่เข้าใจวนกลับไปดูได้หรือจะเปิดคลิปนี้ดูอีกครั้งก็ได้ที่คุณครูอธิบายนะคะโอเค สำหรับวันนี้ใครมีคำถามบ้างเอ่ย มีไหมคะ ใครมีคำถามบ้างเอ่ย ไม่มีเงียบเลยเปเป้น้องไหมน้องโฟกน้องนิ้ง น้องนนท์เข้ามาหรือยังก็ไม่รู้ โอเคนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปทำงานนะลูกนะ แล้วก็ถ่ายรูปงานที่นักเรียนทำส่งไลน์มาให้ครูปุ้มนะคะ คุณครูจะได้ตรวจงานให้นะคุณครูเช็คงานให้หนูทุกวันเลยนะทางไลน์เนี่ยคุณครูเช็คทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นให้ทำมาค่อยๆทำทยอยทำนะคะเพราะมันหลายวิชาคุณครูก็เห็นใจนักเรียนนะลูกนะกว่าจะได้เปิดโทรศัพท์กว่าจะได้อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอาทิตย์ละครั้งนะคะเปเป้ตกลงเราจะเจอกันอาทิตย์ละครั้งนะคะ นะคะ บอกนักเรียนคนอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มว่า เราจะเจอกันวันไหนนะ หรืออาจจะเป็นวันไหนสักวันหนึ่งแบบตลอดเลยอย่างเงี้ยนะ นักเรียนว่าดีไหมคะ ดีไหมลูก เจอกันอาทิตย์ละครั้งดีไหม ออนไลน์อาทิตย์ละครั้ง
ดีครับ
เออ เนาะ
ดีครับ
โอเคนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนปลอดจากโควิดนะลูกนะ อยู่ให้ปลอดภัยรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ออกได้เลยนะลูกกดออกได้เลยนะคะ